ค่ะไปดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นกักตัวกันบ้างคุณผู้ชม มีหนุ่มคนหนึ่งเขาต้องกักตัวเพื่อดูอาการนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงโควิดแต่จู่ๆน้องชายของเขาหนุ่มน้อยน่ารักมากเลยค่ะ
ครับ
ปั่นจักรยานมาส่งของส่งอาหารไข่ดิบเด้อไข่ดิบ
อายยังมาอยู่หันละไข่ดิบเด้อไข่ดิบไอ้บุ้งยังมาไข่ดิบเด้อไข่ดิบอาจจะถ่ายกล้องไว้เนาะไข่ดิบเด้อบอกว่าไข่ดิบมาให้บาย
ขอบคุณครับ
ไข่ดิบเอาไป
แม่มี bye bye ด้วย
ไบร
bye น่ารักจริงๆนะคะคุณผู้ชมหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วต้องอมยิ้มกันแล้วค่ะ เพราะว่ามีการส่งท้าย bye bye ซะด้วย ถือเป็นความน่ารักของน้องชายแม่ค่ะ ใช้ให้น้องชายคนนี้ปั่นจักรยานมาส่งไข่ให้พี่ชาย อยู่ในช่วงกักตัวโควิดค่ะ ก็ด้วยความที่น่ารักพยายามตะโกนบอกใช่ไหมไข่ดิบเด้อไข่ดิบพอพี่ชายกำลังเดินจะมารับน่ะ อย่าพึ่งยางมาอย่าพึ่งยางมาอยู่สั้นแหละ
อย่าเพิ่งเดินมา
อย่าเพิ่งเดินมาอยู่สั้นแหละ
อืม
คืออยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ น้องก็กลัวไงกลัวว่าจะติดโควิดด้วยความไร้เดียงสานะคะคุณผู้ชม คลิปนี้ถูกโพสต์ใน TikTok ของคุณวรพลค่ะ อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์อีสานบ้านเฮาค่ะ ก็บอกว่าเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นกักตัว หลังจากคลิปนี้หลายคนเห็นแล้วเอ็นดูในความน่ารักของหนุ่มน้อยคนนี้ยอดวิว 2 ล้านกว่าแล้วค่ะ วันนี้ก็แตะ 3 ล้านแล้วนะคุณผู้ชม
ครับ
นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีคลิปที่หนุ่มน้อยคนนี้ เอาไก่ปิ้งมาฝากให้อีกด้วยค่ะ ก็มา step เดิมวางไก่
ขอบคุณครับ
ไปมาเด้อแม่ฉันบอกเอาปิ้งไก่มาให้ไป
มา คือเก่งเนี่ย
ไปอยู่กับไป
เออดูเลยอันเลย
อย่ายางมาอย่ายางมาอยู่สั้นแหละอยู่สั้นแหละนะคะคุณผู้ชม
ขอบคุณครับ
อย่าเดินมาน้องกลัวติดโควิด
คือเก่งเนี่ย
มา step เดิมเลยค่ะ ปั่นจักรยานส่งข้าวส่งน้ำอุ้ยน่าดูน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ในความห่วงพี่ชายของหนูน้อยคนนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปดูความน่ารักของหนูน้อยอีกคนนึงแต่ว่าคนนี้เป็นผู้หญิงนะน้องเนี่ยชื่อน้องมีนาน้องเขาสงสัยข้องใจทำไมพี่ชายไม่ยอมแหลงใต้ครับ
ทำไมเธอไม่พูดภาษาแบบนี้อ่ะ
ภาษาแบบไหนอะ
ก็คือว่าพี่บูดแบบนี้ พี่บูดนั้น
ภาษาใต้เหรอ ฉันพูดไม่ได้ฉันเป็นคนกรุงเทพ
อ้าว
ฉันเป็นคนกรุงเทพแต่ฉันนี่พูดภาษาใต้ได้เปลือ
แล้วเธอไม่พูดแบบนี้
แบบเป็นเปลือ
ว่าวัน
ยังไงนะ
เห็ดหลาย
ไอ้นั่นภาษาอีสาน
ใช่
โอ้ฉันเป็นคนกรุงเทพ ฉันพูดอีสานไม่ได้
ดูสายตาน้องก่อน
ทำไมอ่ะคุณจะตาปัดทำไมอ่ะมันเป็นอะไรเหรอ
สงสัยว่าทำไมเธอไม่พูดแบบนี้ทำไมเธอถึงไม่พูดแบบนี้ แล้วพี่ชายก็ตอบไป ฉันพูดไม่ได้ ฉันเป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพจริงใช่ไหมน่ะ
<laughs> น้องเขาก็สงสัยนะครับคุณผู้ชมฮะสรุปคือทั้งน้องมีนาทั้งเจ้าของคลิปที่ชื่อคุณอโนไทยเนี่ยอาศัยอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
<laughs> ก็ภาคใต้ด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าหนูน้อยพยายามบอกให้คุณอโนไทยเนี่ยพูดภาษาใต้แหลงใต้สิแต่คุณอโนไทยเนี่ยมักจะพูดภาษากลางคือคำว่าพูดภาษากลางคือไม่ได้พูดเป็นสำเนียงใต้ 100% ก็จะพูดออกแนวทองแดงแบบนี้เนี่ยแล้วนะฮะแล้วดูจริตของน้องสายตาพูดสิพูดแบบนี้
หน้าตาน่ารักมาก
น่ารักมากนี่แหละที่คนเข้าไปแซวกันบอกว่าโอ้โหน้องน่ารักแล้วยังหน้าตาสวยด้วยชาวเน็ตเข้าไปบอกเลยว่านี่น่ารักทั้งคู่เลยนะทั้งพี่ทั้งน้องเลยหยอกหยอกกันบางคนก็ไปแซวคุณอโนไทยไหนบอกเป็นคนกรุงเทพ
เนอะ
ทำไมพูดทองแดงขนาดนี้ <laughs> แบบนั้นเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็บอกว่าขนาดตอนเด็กนะน้องมีนายังหน้าตาสะสวยขนาดนี้โอ้โหไม่อยากคิดตอนโตเลย
ตาคมนะยิ้มหวาน
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะบางคนเข้าไปบอกว่าจองเป็นลูกสะใภ้น้องมีนานี่ช่างพูดช่างเจรจาเหลือเกินบางคนก็บอกว่าเนี่ยน้องนะเวลาพูดนะเล่นหูเล่นตาหน้าเอ็นดูจังเลยนี่ผมจะบอกคุณผู้ชมให้ถ้าเกิดใครเข้าไปดูคลิปของคุณอโนไทยนะแล้วใครอยากจะจองน้องมีนาเป็นลูกสะใภ้คุณอาจจะหมดสิทธิ์นะน้องเขามีแฟนตั้ง5 คน
ฮะเดี๋ยว มีแฟนแต่
อาจจะเป็นข่าวร้ายที่น้องมีแฟน5 คนแต่ผมดูอีกทีเฮ้ยเป็นข่าวดีน้องบอกเลิกหมดแล้ว
โอ้สวยเลิกได้
คุณอโนไทยถามเอ้าทำไมแฟนเธอมีตั้ง5 คนหายไปไหนหมดน้องบอกว่าก็เป็นผู้ชายไม่รู้จะคบไปทำไมไม่มีอะไรดีขึ้นไม่เคยซื้อทองมาให้เลย
<laughs> มุกมีนาได้
พบน้องมีนาถ้าไม่เปย์คุณไม่ได้เป็นคุณไม่ได้ไปต่อ
นะฮะ
<laughs> น่ารักจริงๆคลิปนี้คนเข้าไปดูเนี่ยเกือบล้านครั้งแล้วนะครับแล้วก็อีกหลายคลิปที่คุณอโนไทยเนี่ยเอาไปโพสต์แล้วถ้าเกิดใครติดใจในความน่ารักหน้าตาน่าเอ็นดูเนี่ยแล้วสวยมากนะของน้องมีนาก็เข้าไปดูได้ใน TikTok ของคุณอโนไทยนะครับ
คุณสุประโชคเอาเป็นลูกไพ่ไหม
ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นคนใต้เหมือนกัน
คุณเตรียมซื้อทองไปให้น้องเขาด้วยนะ
เฮ้ยซื้อทองด้วยเหรอ
<laughs> ไม่งั้นเขาเทหมดเลยนะ
ทองหยอดรับไหมอ่ะทองหยอด ไม่รับเลยไปไกลๆเลยกู
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเราไม่อยากให้คุณพลาดทุกข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้ได้เลยครับ